ตัวเนี้ย ถ้าพลาดไม่ได้แล้ว
ของเจ้านั่นแหละค่อยเอาใส่
เออตรงไหนที่มันโผล่ใช้เหล็กที่เรางอเลยพี่ตอกลงไปเลย
พี่ชัยนี่พี่ชัยเหล็กงออยู่นี่เหล็กงออยู่นี่
เอาไหน
นี่เหล็กงออยู่นี่ตอบล็อกเลยพี่ มีขวดไหมพี่ขวดด้วยบ่
ไม่ได้หรอกแมว
มันมาเห็ดไอ้นี่ซื้อมาเห็ดอาจงซื้อเมื่อกี้เขาจะตอบล็อกอยู่
ไม่ต้องเย็บด้วย
ที่จริงอ่ะที่ได้
นี่ก็คืองานผ้านะคะคันนี้
เอา
จากผ้าข้างบนแล้วก็ ผ้าปูข้างล่าง
ทำยังไงพ่อมอสถามทำอะไร
ไอ้เทพผ่าเทพผ่าแปะเลย
ปูทับไปเลยเออแล้วเดี๋ยวเอาเสือทับเอาอาสนะทับจอ
ถ้าเรา
เว้ย
โอ้ย
เอาเต็มสี่
คุณก็จะเล่นงานอยู่คุณอ่ะ
เอาเต็มสี่
แล้วเอาไอ้เข็มหมุดได้บ่
ไม่ ตะปูตอกเลย
ตอกไม่ต้องตอก
ปูไหนนะแมวอยู่ถุงตะปูอยู่นี่ตะปูอยู่ถุงแดงๆเข็บอยู่กับไอ้ค้อนเนี่ย ถุงสีแดง
ไปข้าเจ้าไปจอบหาข้าเจ้าคุณอ่ะไป
มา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 
ค่ะพี่ล้อมมานี่ได้แล้ว
แต่พี่จะตอกไง
เอาให้ไวนะ
เอาขึ้นมาทางด้านปีละครับผมเอาแค่เอาพื้นเอาสูงกว่าพื้นจักหาเส้นนะครับก็ต้องเอาละพื้นขนาดนั้นเอาสูงกว่าพื้นจักหาเส้นน่ะ
จ้าแม่แมว
ฮัลโหลครับ ครับ
เดี๋ยว
ว่าไม่ให้เอาละ
เอาขอบ
ครับเดี๋ยวทีมงานทนายมาเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ตอนนี้ทนายมาช่วงบ่ายครับ
เออเห็นอยู่
สวัสดีครับ
เสียงดังอย่าด่า
ตอกแบบไหน ตอก
เมื่อกี้คนที่ทองอยู่นี่ไงนี่ไง พอเปล่า ผมว่าน่าจะพอ
ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าหนูก็ทำได้แหละ
ถ้าพี่จับกีบไม่พอถ้าพี่จับกีบไม่พอ เพราะว่าจับกีบมันต้องมีอีกครึ่งหนึ่งเลยเพราะว่ามันครึ่งต่อครึ่งไง
งานช่างก็มาเด้อสาว
มันก็ได้อยู่ประมาณนี้
นี่ไงไม่ได้มีผ้าถูนะ
ไปถอดเสื้อลำ
ผ้าถูนะ
แบบนี้
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแรงของแดง
ได้ไหมวะนะโอเคครับผมสวยงามแบะเลยครับ
มาป้าจะบ้านมาจับเลยลองมา
มีคอนอันเดียว
พี่ไปดึงเทปกาวซอยไม่ใช่เลยไอ้เทปกระดาษเทปกระดาษปิดเลยพี่
ยายสวยมานี่ยายสวยนะ เมียใครยายสวยนะ
มียายสวย ลุงเอิญมียายสวย
ย่าชี่ด้วยพี่แอนด้วย
นี่ป้าป้าที่บ้าน นี่ ทำไมให้นี่แบบ
วันนี้ไม่ให้รับงานลำหน้างานนะ
ไปเลยไปเลย
อย่าวันนี้เราคือเราเตรียมงานให้แล้วพอ วันนี้เราเตรียมงานให้เสร็จให้มันพร้อม
ไม่เป็นไรไปตัดนี่
เป็นหน้าตาของพวกเรา
ไม่ได้
ไปตัดเอา เดี๋ยวลงตัวพี่เปิ้ล
พวกเราลำแล้วงานพวกเรามันไม่เดินสักทีไง
มาเถอะไปหน่อยเถอะไปหน่อย
ดึงไปป้าดึงไป ไม่ถึง ป้าดึงไป
ลำแล้วตอนเย็นให้ลำเตรียมงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนช่วงนี้งดลำก่อน งานมันยังไม่เสร็จ
ดีไหมนะครับ
เอาไว้นั่นแหละไม่ต้องตำมาทำงานก่อน ใครอยากกินก็ตำกินเอง
เอาขึ้นหน่อยนะ
เนี่ยก็ลงทานไปก่อนตอนเย็นค่อยไป
ไม่มีสีเดียวกันเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันไม่มีสีเดียวกัน
ทำไมไม่แล้วทำไมเจ้าไม่ไปแจ้งเขาไปก่อนเวลาไปจ่ายตลาดอย่างวันเนี้ยเจ้าไปรับของในเมื่อวานเจ้าควรจะไปจ่ายแล้วตลาด ปลาเป็นถังเลยของเราน่ะ
มั่วไปเชียง
เอา
ตาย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 เจ็บเจ็บ
ลุงไปทำทำไมเนี่ย
เฮ้ยคนมองนู่น
อย่าตึ้งอย่าตึ้ง
จำเลยไม่ให้ไปซื้อเครื่องส้มตำ สวยเลย
เนี่ย เนี่ยเข้าออนเลยสุดเลยอ่ะ
นี่แค่เสียงนะเนี่ย
ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันก่อน
เออเฮ็ดซอยกันกัน
อะไรที่มันช่วยกันได้ช่วยกันก่อน ลำนะค่อยไม่ห้ามแต่ขอวันนี้ขอไปก่อน ไม่ต้องเดี๋ยว คอยมีฟังคอยมีจะฟัง
เออ
เออ พวกเราต้องมาทำงานหน้างานให้เสร็จก่อนตอนเย็นถ้าจะลำตอนเย็นก็ได้ เออมาไปถอดชุดไปถอดชุด
ไปถอดชุด ไปถอดชุดเดี๋ยวนี้
ถอดชุดทำงานมันจะ
ตีไรมันจะ
เจ้าไปเจ้าก็ให้พี่ชายไปป่ะล่ะถ้าพี่ชายไม่ไปพี่ไปเลย พี่ไปเลยเอาไปด้วย
เจ้าเฮ็ดหลายๆชั่วโมง
จ้าพี่ชิด ใส่มาเลย เนาะ
แต่ทำบอก
โอ้ยอย่างก็ เป็นคนแปลกเลยอะเป็นคนเก่งนั่นเลย
อะไรได้บัตร ให้เจ้ากัน
แค่แบบนี้เด้อไปให้บ้านเลย
ก้อนบ่ ไปเข้าไป
เปิดเสียงพี่ยังไง
เช็คก่อนไปลง
ไม่นี่มันพอดีใช่ไหมสี อันนี้พออันนี้พอดี
เปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนแล้วพี่ว่า
เดี๋ยวนะ
ถือต่อถือ
วันนี้
พ่อ
ตอนนี้ก็กำลังปูผ้าแล้วนะคะ แต่ว่ามันต้องมีการตอกตะปูเย็บด้วยนะคะเนี่ย ตอกตะปูเย็บ มันจะได้ไม่หลุดลงมา ก็ต่างก็ช่วยกันนะคะ ทุกคนก็ช่วยกัน
ให้มันได้เห็น นี่มันเป็นเนี่ย ดึงออกมาดีใช่ไหม มันมีอยู่นี่แถบ
ไม่ใช่อันเล็กเมื่อกี้มันสั้น
แต่มันคนละสีไงพี่คนจะเอาสีที่มันคล้ายคลึงกัน
ก็จะเห็นบรรยากาศการทำงานของ เรายูทูบเบอร์และก็ลุงพลนะคะทีมงานนี่ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เห็นขากล้องเต็มเลย <laughs> หนึ่งในนั้นก็ขากล้องว่าเปียกนี่แหละนะคะ
เข้าวีวอกันเป็นแถวเลยนะพ่อเดินเดินเดิน
อยากดี
ลูกหวานนี่เลยเป็นช่างด้วย
ตลาดคนประมาณ
จับผ้า เอาให้มันตึงๆหน่อย
มาแล้วครับนั่งล่ำครับผมมาแล้วเร็วๆอย่าอาชีเจ้า
มันเตาะกับผู้เดียวน้องชีดเอ้ยมันกับเชลเลอร์สะอันนั้นอาม่าอะไรแม่อัน
ผมผู้ใดเฮีย
ไม่ที่ถามเพราะว่า
จักผมผู้ใด
เต็มจอเลย
ผมผู้ใดเฮีย
คอยเด้อผมขอ
ผมเจ้าบ่เด็กยิงไม่ได้
แน่
โอ้ผมว่าได้โป้งบ่
แน่แน่ เกี่ยวให้โป้ง
พูดแล้วให้เขาพูดเนื้อพอ พูดละลงไปพูดละ
แต่ตอนนี้ให้อย่างไรเงี้ยพี่บอก
กินมุกนะเฮ้ย ถ้าหนังหมดจะคือหนังบอก เอาจะ เข็มตะปูแล้วก็
ปูเต็มเลยครับปูเต็มไว้เลยครับผมแล้วก็ตอกปูยึดไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ถ้าผ่าได้มันเต็มกับปูเต็มเลยครับ
ยึดไว้ใช่ไหม
เออไปแล้วตอกตะปูยึดไปครับ เอายาวมานี่เลยแล้ว เราจะได้ปูเสือทับอีกรอบหนึ่งอยู่
เขาคือตีอยู่นะ โดนกับเอาอันตะปู
เอียงอีบาดที่นี่นะ เจ้าเนี่ยบ่วะ บ่ได้หรอกเจ้าเนี่ยเพิ่มบ่ได้เด้
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะคะ ก็ดู ยังไม่รู้เหมือนกันป้าก็ถ่ายไปเรื่อยๆ บางทีก็ปล่อยยาวเลยลืม <laughs>